ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองปะแกดครับซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่สำคัญ1ใน4แห่งครับของอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ซึ่งภายหลังจากการสร้างอ่างเก็บน้ำนี้เสร็จนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเกษตรกร จากแต่เดิมที่ปลูกยางพาราเนี่ยก็ปรับมาเป็นในเรื่องของการปลูกทุเรียน หรือว่าปลูกสวนผลไม้กันมากขึ้นครับ แต่ในขณะเดียวกันความฝันของชาวบ้านครับก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นหมันเพราะว่าเมื่อประมาณสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับก็มีการขอประกาศอาชญาบัตรพิเศษนะครับในเรื่องของการทำเหมืองแร่ทองคำ
มันมีประกาศลงมาว่าจะมีการทำเหมืองทองในเขตตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมว เขตใกล้บ้านเรือนเราเลย ต้นน้ำอ่ะที่เขาทำเหมืองทองเนี่ยมันเป็นคลองพวาใหญ่ครับ คลองพวาใหญ่เนี่ย มันพาดผ่านมาจากตำบลพวาแล้วไปสามพี่น้อง แล้วก็ลงไปแก่งหางแมว การทำเหมืองทองอยู่ต้นน้ำของเราอ่ะ ชาวบ้านที่ใช้น้ำคลองพวาใหญ่เนี่ย แน่นอนเลยครับ ได้รับผลกระทบแน่นอนเลย จุดบริเวณสวนผมนี่ครับห่างไกลจากคลองพวาใหญ่ประมาณ150 เมตร แต่ผมต้องใช้น้ำคลองพวาใหญ่มา ใช้ในสวน ใช้ในการอุปโภคบริโภคอาบใช้ล้างถ้วยล้างจานนี่ประจำเลย น้ำประปาน้ำดื่มกินเนี่ยอาศัยกินข้างนอกได้ แต่น้ำใช้ในสวนนั้นเราต้องใช้จากคลองพวาใหญ่ครับ
จังหวัดจันทบุรีเป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ปีหนึ่งเราผลิตผลไม้เนี่ยเพื่อหล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศเนี่ยหลายแสนตัน เราผลิตผลไม้เนี่ยได้หลายเดือนแทบจะทั้งปีด้วยซ้ำไปนะครับ นโยบายการทำเหมืองแร่ทองคำที่ต้นน้ำของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเป็นการทำลายอาชีพส่วนใหญ่ของจังหวัดจันทบุรีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้
อู้นี่ไง นี่ไง งาม
แต่เรื่องเหมืองทองก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ เพราะคนจันทบุรีก็เคยร่วมกันคัดค้านการขออาชญาบัตรเหมืองทอง ร่วมกันกับชาวบ้านอีกกว่า 12 จังหวัด
เมื่อปี 58 นั่นเราเคยไปประท้วงนั้นพื้นที่อื่นไม่ใช่ที่พื้นที่เราแค่มีข่าวว่าเขาตำรวจเหมืองทองเฉยอันนั้นไม่ได้การขออาญาบัตรเราจึงไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ ทีนี้รู้ว่ามันจะลงมาจริงๆเนี่ยเราถึงกังวลมากเลย
ต้องบอกว่า เราเป็นหนึ่งใน 12 จังหวัดที่ได้รับอานิสงส์จากการที่จะมีการเปิดเรื่องของการขออาชญาบัตรพิเศษแร่ทองคำซึ่งณตอนนั้นเนี่ยปี 2558 เนี่ยเราได้มีการศึกษาเรื่องของข้อมูลเราก็เลยพบว่าจันทบุรีเองจังหวัดเดียวเนี่ยเนื้อที่ที่บริษัทเอกชนณตอนนั้นเนี่ย4บริษัทจะยื่นขอเรื่องของอาชญาบัตรพิเศษรวมแล้วถึง4บริษัท100,000 กว่าไร่รวมพื้นที่แล้วก็เกือบ13 แปลงพวกเราเองเนี่ยเราก็ร่วมกันกับพี่น้องในอีก10 กว่าจังหวัดได้ยื่นเรื่องคัดค้านต่อพณท่านนายกรัฐมนตรีหลังจากเกิดการรัฐประหารกันขึ้นเนี่ยทางคสช.เองก็ได้ใช้คำสั่งคสช.โดยใช้มาตรา 44
มาตรา 44 ที่ประกาศก็ไม่ได้เป็นการยุติการทำเหมืองทองนะครับ แต่จะเป็นเพียงการระงับเอาไว้เพียงชั่วคราว จนกว่าจะมีพระราชบัญญัติแร่ฉบับใหม่
ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการเรียกร้องกันว่าตัวพระราชบัญญัติแร่ซึ่งเป็น 2510 เนี่ยมันเป็นพระราชบัญญัติที่มันยังไม่สร้างการมีส่วนร่วมด้วยแล้วก็มันก่อให้เกิดปัญหาในหลายๆเรื่องด้วยก็เป็นที่มาของการขอให้มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแร่นั่นจึงเป็นที่มาของการที่ประเทศไทยมีแผนแม่บทการบริหารจัดการแร่ 20 ปีแผนแม่บทการจัดการแร่ 2560 ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติแร่ฉบับใหม่คือ 2560 ก็ พอหลังจากพระราชบัญญัติตัวนี้เนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าภายใต้กฎหมายตัวพระราชบัญญัติเองก็เขียนไว้ในบทเฉพาะกาลเหมือนกันว่า คำขอเดิมไม่ว่าจะเป็นอาชญาบัตรอาชญาบัตรพิเศษประธานบัตรเมื่อมันถูกปิดไปแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ยังเสมือนว่าอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับใหม่ด้วยก็เลยเป็นที่มาของการที่บริษัทลิชภูมิไมนิ่งเนี่ยก็เลยไปหยิบคำขอเดิมซึ่งเขาเคยขอไว้ตั้งแต่ปี 2549 เนี่ย เอาขึ้นมาขอในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี2แปลงซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้2แปลงนี้มันคือ2ใน13แปลงที่เราเคยได้ข้อมูลมาก่อนในปี 2558
จากการที่กฎหมายฉบับใหม่เปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วม ก็เลยทำให้คนจันทบุรีสามารถที่จะยื่นคัดค้านในการขออาชญาบัตรได้
พอเขาส่งหนังสือไปติดที่ตามเทศบาล
ครับ
เราไม่เห็นด้วยเราก็เลยออกมาคัดค้านเพราะ มลพิษมันเยอะ ความสูญเสียมันมาก เราก็เลยอารมณ์ออกมาคัดค้าน
แล้วที่ทำกินเรามีผลกระทบไหมครับกับการที่ว่าเขาทำเหมืองทองที่ทำกินเรามีผลกระทบไหมครับกับการที่ว่าเขาทำเหมืองทอง
ฮะ มีผลกระทบครับเพราะแค่ระเบิดหินอย่างเดียวผลไม้มันก็ไม่ออกลูกแล้ว และยังเรื่องน้ำอีก มลพิษทางอากาศทางน้ำมันเยอะ
เรารู้มาว่าเหมืองทองมันมีแต่สารพิษ มันใช้สารพิษมาเป็นกระบวนการในการย่อยสลายทอง เพราะฉะนั้นเศษที่เหลือมันจะทิ้งไว้หมู่บ้านเรา เรารู้แน่นอนเพราะเราเคยดูของพิจิตรมาแล้วความเสียหายมันมีเยอะเรารู้
เราก็เลยไม่เอา
เราไม่เอาครับไม่ยอมเลยครับไม่ยอมไม่ว่ารุ่นไหนเราจะไม่ยอม เราต้องรักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานครับ
เราทำตามกระบวนการของกฎหมายก็คือเรามีเวลาในการยื่นหนังสือด้วยเหตุด้วยผลในการคัดค้าน 30 วัน นะครับจนถึงวันสุดท้ายน่าจะเป็นวันที่ 27 กันยาเราชาวจังหวัดจันทบุรีไม่ต้องการเหมืองแร่ทองคำ ไม่ว่าขั้นตอนนี้จะอยู่ในขั้นตอนไหนแต่ว่าเราไม่ต้องการเราต้องการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
ภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 สัปดาห์ก็มีการรวบรวมรายชื่อได้มากกว่า 160,000 รายชื่อ แสดงถึงความตื่นตัวของคนจันทบุรีในเรื่องนี้กันมากครับ แต่ก็ไม่ใช่อะไร ก็เพราะว่าพวกเขามีความเชื่อว่าเหมืองทองคำที่อยู่ใต้ดินที่จะมา ก็อาจจะทำลายเหมืองทองคำบนดินที่อยู่ในบ้านของพวกเขานั่นเอง
นี่แหละครับทองบนดินบ้านเราเห็นไหม อีก 4-5 ปีเราก็จะได้ทองของเราแล้ว คิดดูสิครับหมอนทองจันทบุรีปีนึงได้เท่าไหร่ เหมืองทองเข้ามาชาวบ้านได้ไหมรัฐได้อะไรหมอนทองของเราของคนจันทบุรีปีนึงหลายหมื่นล้านเนี่ย คุณคิดว่า ได้800 ล้านรัฐได้แต่ชาวบ้านได้เป็นหมื่นล้านเนี่ยคุณไม่เอาเหรอ ของเราดีอยู่แล้วทำไมคุณต้องเอาเหมืองทอง
หลายปีที่ผ่านมาเราสามารถทำรายได้ปีละหลายหมื่นล้านบาท ในการทำทุเรียนทองคำบนดิน ชาวบ้านส่วนใหญ่ได้ประโยชน์นะครับ ใครทำคนนั้นก็ได้ประโยชน์ แต่ว่าทองคำบนดินนั้นรัฐบาลได้ค่าภาคหลวงปีหนึ่งประมาณ 6-10% ปีหนึ่งไม่กี่ร้อยล้านบาทนะครับ และต้องแลกกับการทำลายทรัพยากรธรรมชาติอย่างมากมายมโหฬารทำลายวิถีชุมชน ตัวอย่างมีให้เห็นแล้วทั้งพิจิตรแล้วก็จังหวัดเลย
มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาบนเรื่องของการทำลายสารทรัพยากร ถึงแม้ต่อให้วันนี้เนี่ยเรามีการพัฒนาในอุตสาหกรรมหลายจังหวัดนะคะ แต่ดิฉันคิดว่าบางจังหวัดที่เขามีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรมีวิถีชีวิตผู้คนที่ทำรายได้ทางเศรษฐกิจเนี่ยฉันคิดว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาทรัพยากรใต้ดิน เรามีทรัพยากรบนดินที่ทำมูลค่าได้เยอะกว่านี้